สนับสนุนโดย เอฟ บี ที สร้างสรรค์สิ่งดีให้กีฬา
รถอีเสียเข้ามา
เอาละครับเรากลับมาสู่ในช่วงสุดท้ายนะครับของคนเล่าเก่าฮิตเมื่อสักครู่นี้คุยกันแหมนอกรอบกันสนุกสนานเลย
ครับ
นะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นคุยเกี่ยวกับหลายคนมีข้อสงสัยนะว่าเออเวลาทีมหมดรุ่นแล้วจะสู้เยอะกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า เราพูดกันถึงเรื่องสปิริตเลยในปีนี้เนี่ยเป็นไงอ่ะคุณวิมลนะครับ
ครับ
แหมพูดถึงจังหวัดความว่าเป็นจังหวัดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะ
อืม
ไม่มียอมนะฮะ
ครับ
เราจะเห็นนัดที่สิงห์บุรีเล่นกับอยุธยา
ครับ
วันนั้นสิงห์บุรีไม่มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์กลุ่มแล้วไม่ได้ลุ้นแล้วอะ
ไม่ได้ลุ้นแล้ว อ่า
วันนั้นถ้าสิงห์บุรีคือทุกคนคาดการณ์ว่าสิงห์บุรีเอาจริงหรือเปล่าปล่อยแน่แต่วันนั้นเห็นไหม
ต่อยแน่ อ่า อะไรเงี้ย อ่า
อ๋อ
เห็นไหมอะไรมันเกิดขึ้น
เห็นทางสยามกีฬา
ทางอยุธยาเนี่ยซึ่งไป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 เยือนเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยานำไปเองนายกอบจนายกสมาคมทุกคนไปแฟนคลับไปเป็นไม่รู้เกือบพันคน
TV อ่า อ่า
กะว่าไปฉลองแชมป์
แต่ แน่นอนนะ
อืม
สิงห์บุรีซึ่งไม่มีโอกาสชนะวันนั้น เต็ดแน่
คือ
เนี่ย
แต่เห็น
สมุทรปราการเป็นรองเฮดทูเฮดด้วย
สะท้อนให้เห็นสะท้อนให้เห็นไหม
ใช่ครับ
อืม
ครับ
สะท้อนให้เห็นถึง
นะครับในขณะที่เล่นพร้อมกัน
อ่า
ปทุมธานีรถเอเชียเล่นกับสมุทรปราการครับวันนั้นครับทางนี้ก็รอว่าทางนู้นเป็นยังไงไอ้ทางนู้นก็เช็คว่าทางนี้เป็นยังไง
อ่าฮะ อ่า
ครับ
มันเป็นอะไรที่ความว่าจังหวัดเนี่ยนะ
ครับ
เอาทีนี้พอพูดตรงนี้เอง
ครับ
ผมอยากย้อนไปโคราช
อืม
เล่นกับทีมจังหวัด
นครพนม
นครพนมซึ่งหมดโอกาส
อืมอืม
อ่า
นะครับในขณะที่
เลย
เลย
เลยเล่นกับชชัยภูมิ
ครับ
อ่า
ใช่ไหมครับที่อีกสนามหนึ่ง
ครับ
โคราชเล่นในบ้าน วันนั้นเลยชนะหนึ่งศูนย์เวลาเดียวกันนะเล่นตรงกันแล้วก็
ครับ
โคราชเสมอ
เสมอ
นครพนมหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
คนในสนามเนี่ยร่วมหมื่นนะครับ
ครับ
นักฟุตบอลร้องไห้
อ่า
นะครับประธานสโมสรเนี่ยลงไปเห็นไหมเห็นภาพไหมลงไปกอดนักบอลขึ้นมา
อืม
ครับ
ไม่ต้องเสียใจแต่แฟนฟุตบอล
ครับ
ของโคราชพูดว่าไงไหมครับ
อืมอืม
ตบมือให้กับนักฟุตบอลของเขาและผู้บริหารทีมของเขาว่า
อืม
ท่านเป็นแชมป์ในหัวใจของเขา
อ่า
เป็นแชมป์ของคนโคราชอันนี้มันเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นในลีกภูมิภาค
ครับ นี่แหละผมก็จะทำผมอาจจะถามความรู้สึกของคุณพีรพัฒน์ด้วยนะฮะวันนั้นเนี่ยคุณลุ้นผลการแข่งขันจากไหนอีกสนามหนึ่งหรือว่า
นี่คือลีกภูมิภาค ครับ
เออ
ส่งส่งคนไปดูด้วย
ก็โอ้โหทุกรูปแบบอะครับผมไม่ว่าจะโทรศัพท์
อ่า
คนคอยโทรมาบอกแต่คือที่สำคัญที่สุดก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งช่วงตีเสมอครับผม
อ่าอ่า
ครับ
ขณะที่บอลกำลังอ่าใช่ครับผมขณะที่บอลกำลังแข่งกันเอ
หนึ่งหนึ่ง อ่าอ่าสิงห์บุรีตีเสมออยุธยา
ครับ
่อขณะที่ปทุมธานีแข่งกับสมุทรปราการปั๊บ
ครับ
กองเชียร์ก็เฮขึ้นมาเลยครับ
อ่าอ่า
ทำให้เรารู้แล้วว่าสิงห์บุรีตีเสมอได้โดยอัตโนมัตินะครับผม
อืมอืม
แต่ในระหว่างในเกมของปทุมธานีเขาก็เล่นเต็มที่นะครับผมเพราะใช่ครับผม
อ่าอ่ารถเอเชีย ครับ แล้วก็ผมถามนิดนึงพอคุณได้ไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
เห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าได้เป็นตัวแทนตอนนี้เป็นตัวแทนละของภาคกลางภาคตะวันออกในฐานะแชมป์จะมีอะไรแบบเหมือนกับว่าเป็นการรำลึกถึงบุญ
ครับ
อ๋อ
คุณของสิงห์บุรีที่เขาแสดงสปิริตเต็มที่ด้วย
คือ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 อย่างนี้ครับเราเราต้อง
จะทำยังไง
ยอมรับในในสปิริตและก็ศักดิ์ศรีนะครับของของสิงห์บุรีมากๆเพราะว่า
ใช่ อ่า
ทาง
ต้องให้เครดิตครับ
ใช่ครับผมเราก็จะเหมือนกับว่าสมุทรปราการจะสูบหัวใจสิงห์นะครับ
อ่า
ฮะ
เราจะสกรีนบางระจันนะครับที่เสื้อ
อ่า บางระจันก็คือเป็นความหมายของจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเอง
ครับผม ใช่สิงห์บุรีก็จะเป็นนักรบบางระจันนะ
อ่า
อ่าอ่า
ครับผม
โต
โอ้โห
เมื่อ ครับเมื่อตอนที่จะ ห้าทีมสุดท้ายได้เนี่ย หลายคนวิจารณ์บอกว่าไอ้ทีมที่มีโอกาสแล้วจะเล่นไหมไม่เล่นได้ยังไงก็
อ่า
ใช่ครับ
วันนี้นะครับผมเรียนอย่างนี้เลยว่าถ้าใครไปทำอะไรที่
ไม่ดีไม่งาม
ไม่ดีนะฮะ
ครับ
อ่า
คำว่าจังหวัดเนี่ย
ครับ
อืม
คุณตาย
อ่า
อืม
วันนี้เราจะเห็นสปิริตของของลีกภูมิภาคเนี่ยทีมจังหวัดทุกทีม
อืม
มีทีมไหนบ้างครับเมื่อก่อนทุกคนบอกว่าโทรมาหาผมเลยฮะ
อืม
แม้กระทั่งบางคนโทรมามาแล้วมาหาผมด้วย
ครับ
อืม
ทีมนั้นจะไม่เอาจริงทีมนั้นจะไม่เอาจริงแต่วันนี้พิสูจน์เห็นยัง
อ่า อ่า
อ่า
อ่า
เห็นไหมครับ
เอาจริงทุกที่
อ่ะมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีสปิริตโอ้จังหวัดเนี่ยครับมันไม่ได้
ครับ
โอ้ผมไปวันนี้นะครับเอาสรุปว่าฟุตบอลแข่งเสาร์อาทิตย์เราไปไหนทั่วประเทศทุกภูมิภาคมีฟุตบอลลีกภูมิภาคดู
ครับ
อืม
นะครับวันนี้เนี่ยคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์แฟนฟุตบอลเนี่ย
ครับ
ไปดูวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์ยังไม่หมดวิจารณ์เลยฮะ
อืม
เออ
เออมันมันมันลดอะไรไปได้เยอะคลายเครียดเลย
ใครไม่ใครไม่พูด ใครไม่พูดถึงฟุตบอลไทยตอนนี้เนี่ยถือว่าเชย
อ่
เชิญ
แต่
า
เออ
เมื่อก่อนใครพูดถึงฟุตบอลไทยต้องแอบไปคุยกันเพราะ
แล้ว
เออ
เดี๋ยวโดนหาว่าเชย
แล้วแล้วแล้วในภูมิภาคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ถ้าใครไม่ซื้อตั๋วดูฟุตบอล
ครับ อ่า
เชยอีกนะ
ใช่
อ่า
เราจะเห็นว่า โอ้เดี๋ยวนี้เขาจูงลูกจูงหลานเนี่ยเข้ามาดูฟุตบอลกันเข้ามาชมฟุตบอลมาเชียร์ทีมเจ้าเจ้านักเมื่อสมัยเมื่อทีมอังกฤษนะฮะในลิเวอร์พูลเอาจูงลูกจูงหลานไปเชียร์ทีมลิเวอร์พูลเป็นแฟนคลับเป็นอะไรก็ไปแต่เดี๋ยวนี้เมืองไทยเราจะเข็นไหม
ครับ ฮะ ใช่
จูงลูกจูงหลานเข้าไปดูเชียร์ทีมสิงห์บุรีชัยนาทสมุทรปราการทีม ท้องถิ่นเขาอะนะฮะ
อ่างั้นผมถามคุณวิมล
ครับ
ผมก็สงสัยว่าพูดถึงเรื่องจูงลูกจูงหลานไปเนี่ยแน่นอนมันต้องมีความปลอดภัยถูกไหมครับ
ครับ
แต่ว่ากรณีพวกฟุตบอลลีกบางทีมันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับในไทยลีกเราก็เคยเห็นการขว้างปาบ้างการอะไรกันบ้าง
ครับ
ฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองเนี่ยในปีหน้าเนี่ยจะมีการมาตรการเข้มข้นแค่ไหนในเรื่องการรักษาความปลอดภัยเพื่อให้สนามเนี่ยเป็นที่ชุมนุมของครอบครัวหรืออะไรพวกนี้
เอ่อเรื่องนี้ต้องต้องเป็นเรื่องอันดับแรกเลยนะฮะซึ่งซึ่งผมได้เรียนกับท่านโสภิตพนมัยนะฮะคณะกรรมการทุกท่านนะครับว่าเราจะต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องเรื่องเรื่องแรก
อืม ครับ ครับ
ประเด็นที่สำคัญ
เลย
ใช่
ที่ที่
ที่เรา
ไหมฮะ
ที่ต้องตระหนัก
พูดคุยกันครับ
อ่าจะทำกันยังไง
ปีนี้ก็มีนะฮะ
อ่าอ่า
ครับ
ปีนี้เราก็พบปัญหาบางสนาม
อืมอืม
อ่า
ลักษณะอย่างนี้ฮะ
นั่นแหละ
คือ
ซึ่งเราก็ทำหนังสือเตือนไปนะฮะ
อืม
ครับ
มาเราพบอยู่สองจังหวัด
ครับ
อืม
นะเราพบอยู่สองจังหวัดแต่ผมขออนุญาตที่ไม่เอ่ยจังหวัด
อ่าครับครับครับ
อ่าอ่าครับ
นั้นนะครับ
อาจารย์จะว่ายังไง
ครับคืออย่างนี้ครับผมมองว่าเราจะต้อง วิเคราะห์ถึงถึงถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวิเคราะห์ได้แล้วนะครับแล้วก็เชิญ ตัวแทนทีมแต่ละทีมนะมาพูดคุยกันในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็จะมีมาตรการ
ครับ
ครับ
เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นมาตรการในเรื่องของคนดู ทีมทีมเหย้าทีมเยือนจะนั่งโซนไหนนะจะต้องให้ชัดเจนนะครับแล้วก็วิธีการวางแผนในการออกจากสนามตรง
อืม
ครับ
นี้สำคัญมาก
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วางแผนไว้นะครับออกไปพร้อมกันอะไรเกิดขึ้นครับ คารมหรือการพูดถากถางเกิดขึ้นฉะนั้นเราต้องต้องวางแผนว่าเมื่อเมื่อทีม
อ่า
เยือนมาเราต้องให้เกียรติเขาออกก่อนโดยมีฝ่ายรักษาความปลอดภัยนะครับฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
ครับ
ประกาศนะครับว่าทีมของ ที่มาที่มาเยือนซึ่งเป็นแขกบ้านแขกเมืองเรานี่ครับเราให้เกียรติเขาแล้วก็ให้เกียรติเขาโดยการที่ส่งแขกให้กับขึ้นรถ
ครับ กลับบ้านก่อน
ด้วยกันด้วยความเรียบร้อยถึงทุกคนถึงจะปล่อยจากแฟนอของตัวเองออกไป
อาจารย์จะไปเฝ้าดูได้ยังไงทุกสนามเพราะมันเยอะมากนะครับในแต่ละสัปดาห์เราจะควบคุมยังไง
คือ คือ ใช่ครับผมมองผมมองที่อยู่ที่ท่าเรือผมยกผมยกตัวอย่างท่าเรือแฟนของท่าเรือเนี่ยครับ
อ่า
ครับ
ก่อนเข้ามาเขามีเขามีการประกาศมีไมโครโฟน
ครับ
นะครับแล้วก็มีมาตรการของเขาตรงนั้นนะครับขอความร่วมมือจากทุกคน
แล้วเราจะไปสุ่มดูใช่ไหม
ใจสุ่มดูเขามีเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ของของอ่าของกาด
อืมอืม
ครับ
ของท่าเรือเขาเยอะมากนะครับเขาก็จะดูว่าเขาเขาเขาตั้งตั้งแถวรับ
ครับ ครับครับ
อ่า
กันไว้เลยให้ให้ขบวนของของทีมทีมที่มาเยือนออก
อืม
ครับ
ไปก่อน
อืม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 
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีรูปภาพถ่ายของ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 
กองเชียร์ที่ไม่ไม่พึงปรารถนา
ของแฟนที่ไม่พึงปรารถนา
ครับ
เป็นเป็นประวัติอยู่
ครับ ครับ
ตรงนี้นะนี่คือยกตัวอย่างนะครับ
ครับครับ
ครับ
ยกตัวอย่าง
ครับอ่ะผมให้คุณวิมลปิดท้ายเรามีเวลาเหลืออีกประมาณครึ่งนาทีนะฮะ
ครับ
ครับก่อนอื่นก็ก็ต้อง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 ขอบคุณ
คุณวิมลปิดท้ายนิดนึงครับ
ทีมทุกทีมที่ส่งเข้าแข่งขัน
ครับ ครับ
ขอบคุณแฟนฟุตบอลนะครับที่เข้ามาชมมาเชียร์กันจน แน่นสนามในหลายๆสนามนะฮะก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่นำเสนอข่าวให้ลีกภูมิภาคเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็เสนออย่างต่อเนื่องก็
ครับ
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 ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
อืม อืม
สุดท้ายต้องขอบคุณนักฟุตบอล
ครับ
ที่เล่นอย่าง มีสปิริตนะครับแล้วก็มีให้คนดูเนี่ยมีความสุขมีรอยยิ้ม
ครับ อืม
ในทุกภาคส่วนนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกภาคส่วนครับ
ครับปีหน้าจะบูมยิ่งกว่านี้แน่นอนนะครับคุณ
ใช่
ครับครับก็จะพยายามทำให้ให้ดีกว่าปีนี้ครับจะพยายามครับ
วิมล นะครับอาจารย์เช่นกันนะครับ
ครับเช่นกันครับ
จะทำให้บูมนะฮะ
ครับ
ครับเราก็คงหวังว่าลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองนี้ก็คงจะบูมขึ้นมาแล้วแฟนบอลแฟนคลับของสมุทรปราการจะมีมากขึ้นแน่นอนนะครับ
มั่นใจครับ
คุณวีรพัฒน์
ชัวร์ครับผม
อ่าชัวร์นะครับเรา
อ่า
ครับผม
คงจะได้เห็นนะครับเอ๊ะปีหน้าเป่าวีจะได้ลงไหมครับ
<laughs>
<laughs> มีคนถามสงสัยจะได้ลงบ้างไหมครับ
คือตรงนี้
หรือเขาจะไปตรังแล้ว
เดี๋ยวจัดคู่ วี พี ให้ก่อนเลยฮะ
อ่า
นะฮะมีไหมจะได้ลงไหม
บาวีนี่อยู่ในใจของทุกคนในสมุทรปราการอยู่แล้วครับผม
ครับอ่ะนะฮะเอาละครับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับคนฮอตข่าวฮิตก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณวิมลกาญจนะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ
ผม ครับ ครับ
แล้วก็ทางอาจารย์โสภิตพาโนมัยนะครับกรรมการจัดการแข่งขันของฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองเช่นกัน
ครับขอบคุณครับ ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณพีรพัฒน์นะครับซึ่งเป็นประธานสโมสรนะครับของสมุทรปราการ เอฟ ซี เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าแฟนฟุตบอลไทยต้องเชียร์ฟุตบอลไทยไม่ว่าจะอยู่ลีกไหนนะครับลีกนั้นก็ควรจะต้องอยู่ในใจของคุณนะครับ
ครับ
หมดเวลาแล้วครับกับคนฮอตข่าวฮิตนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ